สวัสดีครับ ผมนักวิชาการมาชวนให้คิดครับ นี่คือซิงค์น้ำที่ครัว ครัวผมอยู่ๆก็มีแมลงสาบ โอ้ เป็นปัญหา ผมมาชวนคิดว่า ยุงและแมลงสาบ ขึ้นมาจากทางนี้ได้หรือไม่ ตัวผมคิดว่าใช่ครับ ตอนมันตัวเล็กๆ มันขึ้นมา แล้วผมก็พบว่ามันมีตัวเล็กและตัวใหญ่ ดังนั้นทุกคืน ทุกคืนเลยผมก็ปิดครับ ส่วนอันนี้ผมปิดทั้งวันทั้งวันทั้งคืนเลย เพราะว่าโดยปกติก็ไม่ได้ใช้ ก็มาชวนคิดวิเคราะห์นะครับว่าบ้านของท่านมีแมลงสาบในครัวเหมือนผมหรือไม่ ก็ลองปิดดู ตัวผมก็ใช้สเปรย์ฆ่าแมลง ฉีดไปด้วยนะ ฉีดวันหนึ่ง แล้วก็วันที่3ฉีดอีกครั้ง ก็ลดจำนวนไป น่าจะหมดแล้ว